โรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 990 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 46 คน นำการบริหารจัดการโดย นางณัฐการโกจันทึก วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม มีการขับเคลื่อนคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีวัดดอนโมเดล เป็นกรอบแนวทางการบริหารที่ออกแบบมาให้ครอบคลุมทางด้านภาวะผู้นำ การจัดการองค์กร การเรียนรู้ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ส่งผลให้มีผลการดำเนินงานตลอด 3 ปีการศึกษาที่ผ่านมา ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนวัดดอนดำรงธรรมได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ ภายใต้วิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการประชุมร่วมกำหนดค่าเป้าหมายมาตรฐานการศึกษากับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และตัวแทนนักเรียน ประชุมผู้ปกครองร่วมกับชุมชน เพื่อวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกองค์กร และปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาและนโยบายต้นสังกัด องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน มีการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้นวัตกรรม วัดดอนโมเดล เป็นกรอบแนวคิดหลักในการกำหนด และขับเคลื่อนมาตรฐานและเป้าหมายคุณภาพการศึกษา โดยเน้นกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ผ่านกลไกบริหารงาน 4 ฝ่าย ดังนี้ การบริหารงานฝ่ายงานวิชาการ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาของสถานศึกษาออกเป็น 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรโครงการห้องเรียนส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยี Mini English Technology สนับสนุนให้ครูผู้สอนพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีการศึกษา ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่หลากหลาย การบริหารงานฝ่ายงบประมาณ ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรทางภาครัฐและเอกชน โดยหลักการบริหารจัดการเน้นให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม การบริหารงานฝ่ายงานบุคคล ดำเนินการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร มีการประชุมภายในเพื่อสร้างความเข้าใจและทิศทางในการทำงาน เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารฝ่ายงานบริหารทั่วไป ดำเนินงานด้วยการอำนวยความสะดวก ความปลอดภัย จัดบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีระบบการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และจัดให้มีการนิเทศภายใน อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง ผลการประเมินถูกนำมาวิเคราะห์เพื่อสกัดบทเรียนและสะท้อนผลการดำเนินงาน มีการรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ซึ่งอยู่ในระดับดีมากถึงดีเลิศตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ได้รับความไว้วางใจให้เป็นสถานที่ดูงานของเขตพื้นที่อื่น ด้วยการทำงานบนฐานข้อมูล และการประเมินที่เป็นระบบ องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ ผลจากการนำนวัตกรรมวัดดอนโมเดล ไปใช้ในการบริหารและจัดการคุณภาพ ทำให้โรงเรียนเกิดภาพความสำเร็จที่ประจักษ์ทั้งในระดับสถานศึกษา ชุมชน และวงวิชาการดังนี้ ผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ หลายรายการ ครูมีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้ฝึกสอนนักเรียน เป็นวิทยากรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อีกทั้งได้รับรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สถานศึกษาจัดการเรียนรู้และโครงการอบรมพัฒนาทักษะอาชีพ ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลดอนหัวฬ่อ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและเยาวชนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริง ผู้บริหารมีบทบาทเชิงรุกในการขับเคลื่อนคุณภาพ โดยใช้ข้อมูลจากSARและผลการประเมินต่างๆ มาวางแผนพัฒนาอย่างเป็นระบบ เป็นผู้นำที่ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้ในการวางแผนกลยุทธ์การพัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน นักเรียนได้รับการพัฒนาทุกมิติอย่างมีประสิทธิภาพได้รับรางวัลในหลายรายการ ครูได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับรางวัลทางวิชาการและนวัตกรรม Best Practice ในหลายระดับ ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง และได้รับเชิญเป็นวิทยากรทำให้โรงเรียนเป็นต้นแบบที่ขยายผลสู่เครือข่าย โรงเรียนได้รับการยอมรับเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นต้นแบบด้านสภานักเรียน จากการเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของเขตพื้นที่อื่น มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในหลาย ๆ ด้าน กับชุมชน ผู้ปกครอง องค์กรภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ ได้รับการสนับสนุนทรัพยากรในกิจกรรมต่าง ๆ ของโรงเรียน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้โอกาสโรงเรียนได้นำเสนอผลงานในครั้งนี้